ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปขึ้นเมโทรนะเราจะไปที่หอไอเฟล นะครับผม อากาศก็โอเคฮะพอจะปลอดโปร่งไม่หนาวเท่าไหร่นะก็ประมาณยี่สิบองศาเนาะ โอ้สิบเก้า ยี่สิบองศาก็โอเคสบายสบายนะโอเคครับตอนนี้เรากำลังลงไปสถานีนะเราจะไปขึ้นเมโทรนะ ลงใต้ดินนะครับอยู่ใต้ดิน ลงตรงนี้ อืมนี่ โอเคเราจะซื้อการ์ดกันนะอ๋อต้องเข้าตรงนี้แล้วซื้อการ์ดก่อน เดี๋ยวให้อิสเบลจัดการให้นะ โอเคตรงนี้อิสเบล ไม่ได้อ๋อทางนี้โอเค อิสเบล
For early retire ที่เนเธอร์แลนด์
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะไปตรงหอไอเฟลนะตรงนี้นะปื๊ดตรงนี้ฮะอืมนี่ตรงนี้ อ๋อ อ๋อ โอเค
เนี่ยนะสอบไปเลยนะ
เออ โอเค โอเค เราก็สอดฝาไปนะโอ เค โอเค พาไอเฟลใช่ไหมรถเมโทรโอเคครับชั้นชั้นที่สาม มีการ์ดมันเป็นแบบกระดาษนะ ไอ้ ตัวที่แตะเข้านะ เสียงดังมากเลย เนี่ยเมโทรเมโทรที่ฟ้านะเสียงดังมากเลย โอเคเดี๋ยวเรา ตามเดียวไป โอเค เดี๋ยวก็จะดูว่ามีที่นั่งไหมเข้าตรงนี้ก็ได้ฮะ มีที่ว่าง โอเค ครับผมได้เลย รถเมโทรที่ ฝรั่งเศสรู้สึกว่ามันจะเสียงดังมากนะสภาพนี้ทรุดโทรมมากเลยเสียงดังมากเลยนะ ดังมาก เสียงมันดังกุกกักกุกกักกุกกักนะเหมือนรถรางเลยนะ สองขบวนนะวิ่งตามกันมานะ อันนี้อยู่ข้างบนนะเห็นไหมอันนี้อยู่ข้างล่างโอ้นี่ซ้อนกันอยู่ข้างบนโอ้ มันจะวิ่งขวักไขว่ซ้อนกันไปเลยนะ อ่านี่เข้าสถานีนะ อืมดูสภาพสถานีนะ สังเกตสถานีนะสถานีจะไม่มีกั้น รั้วกั้นนะ ก็คือมีสิทธิ์ตกได้นะดูแล้ว ค่อนข้างอันตรายเหมือนกันแต่ว่าสถานีเขาใช้มานานนะ อืม ติดติดโอเคโอเค ติดติดครับติดติดติด โอเคเราลงสถานีไหนก็ไม่รู้นะตามอิซาเบลไป เราก็ไม่รู้ เรามีไกด์ อืมอืมอืมอิซาเบลตอนนี้เราก็เดินออกจากอุโมงค์นะเพื่อจะออกนอกสถานี อืมตอนนี้เราตามอิซาเบลอย่างเดียว มาแล้วเหรออ๋อมันมาทางนู้น โอเค เอ้ยมาแล้วครับเราต้องต่อยขบวนโอ้โหขบวนนั้นแน่นนะ เออนี่มันแน่นจริง นี่เราต่อขบวนเนี้ยโอ้ขบวนนี้ก็แน่นนะก็อยู่ชิดกันไว้ ตามอิซาเบลเนี่ยฮะ ตอนนี้เราไม่สนใจใครอิซาเบลเดียว ไปโอ้ ตอนนี้เราตามอิซาเบลเดียว โอเค ช่วงที่แก่ของเรา ตอนนี้เราก็จะไปหอไอเฟล นี่ฮะ นี่โอเค ก็ถึงสถานีแล้วครับ โอเค ตามอิซาเบลไปให้ไว มัม โอเคเราออกมานะ ข้างนอกกันนะโอ้ยทำไม ช่องลิฟต์มันแคบแท้ ช่องลิฟต์ไม่แคบมากเลยไม่ถึงเมตรนะ เพราะเขาประหยัดพื้นที่ โอเคครับตอนนี้เราโผล่ขึ้นมาข้างบนนะ นี่ โอเคครับ เราจะไปที่หอไอเฟลนะฮะตอนนี้ ครับ
เคยถ่ายแล้ว เออพี่นกต้องถ่ายให้ทุกคน
ตอนนี้เราจะข้ามแม่น้ำแซนนะนี่คือแม่น้ำแซนหอไอเฟลอยู่ขวามือนะ หอไอเฟลอยู่นู่นนะฮะ นี่คือแม่น้ำแซนนะครับเดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นนะครับผมแซนนะครับไม่รู้เขาต่อแถวอะไรนะเราไปดูก่อน นี่ดูหอไอเฟล สวยๆนะอยู่นู่นเรามาย้อนรอยนะฮะย้อนรอยเมื่อ สามสี่ ปีก่อนเราเคยมาครั้งหนึ่งนะหอไอเฟลนี่จำลองหอไอเฟลนะเขาขายกัน โอเคครับนี่คือหอไอเฟลนะหอไอเฟล สวยงามมาก โอเคนี่เราถ่ายจะถ่ายดีฮะถ่ายเลย โอเคนี่หอไอเฟลสวยๆนะครับผมแม่น้ำแซนนี่คือแม่น้ำแซนนะ นี่สวยๆนะครับ เดินข้ามแม่น้ำแซนนะครับผมเดี๋ยวเราจะมุ่งตรงไปที่หอไอเฟลตรงนู้นนะครับผมนี่แม่น้ำกว้างใหญ่ไพศาลก็จะมีคนวิ่งออกกำลังกายอยู่นะฮะมาปลายาวๆนะครับ นี่ โอ้สะพานตรงนี้ไม่รู้ใครเขียนไว้เนี่ยศิลปะอะไรเนี่ยโอ้โหไม่น่านะทำให้ขาดความสวยงามนะครับ เนี่ย แม่น้ำแซนตอนยามเย็นสวยงามมากครับ มาทีไรก็ประทับใจทุกทีครับนี่คือหอไอเฟล แห่งกรุงปารีส ฝรั่งเศสนะครับผม นี่ครับ เรามาถึงนะหอไอเฟล ถึงนี่เอง โอเค เนี่ย นี่ครับ
มาย้อนอดีตอีกรอบหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่เมื่อประมาณสักสี่ห้าปีก่อน ที่เราเคยมา เที่ยวกันนะตอนนั้น ตอนนั้นเรามากับแอมเวย์แต่ตอนนี้เรามากลุ่มคณะของเพื่อนนะครับผม ก็มีพี่ติ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นผู้นำมาเที่ยวนะครับอ่านี่นี่ ครับอันนี้คือเราต้องซื้อตั๋วแล้วเข้าตรงนี้นะเพื่อจะขึ้นไปหอไอเฟลข้างบนนะฮะ เนี่ยต้องซื้อตั๋วตรงนี้ นะครับผม โอ้แล้วจะมีคนขายของเยอะมากนะขายพวกของที่ระลึกนะฮะทั้งไม้เซลฟี่ทั้ง จำลองของหอไอเฟลนะ เต็มหมดเลยนี่ครับ โอ้นี่เขารู้สึกว่าเขาจะปรับปรุงนะข้างบน เห็นไหมเขาจะปรับปรุงยอดอยู่ โอ้รู้สึกว่า พาทัวร์หอไอเฟลนะ ดูความยิ่งใหญ่อลังการนะ สวยงามมาก
เร็วเร็วพี่น้อยเร็วเร็วล่าเรียกเร็ว
เป็นโครงเหล็กที่เขาว่าสร้างมานานแล้วนะ เป็น เป็นเหล็กที่เขาว่าโหหนักที่สุดแล้วมั้ง รวมเหล็กหลายหมื่นตันนะเขาบอก ผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายร้อยปี แต่ก็ซ่อมมาหลายครั้งเหมือนกันนะ นี่เป็นจำลอง จำลอง หอไอเฟลอ๋อมันจะมีอัตราอยู่นะ อ๋อโอเค โอเคโอเคไม่มา เนี่ยอ๋อราคาขึ้นนะหอไอเฟลนี่ครับถ้าเราจะเข้าไปหอไอเฟลนะต้องซื้อตั๋วแล้วผ่านตรงนี้เข้าไปนะ ทีนี้ ต้องซื้อเข้าไปนะเราถึงไปอยู่ข้างใต้หอไอเฟลได้นะครับ โอ้นักท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันนะ มีรถตุ๊กๆด้วยนะ อืมตุ๊กๆเหมือนเมืองไทยฮะเนี่ยรถตุ๊กๆเหมือนไหมฮะ อันนี้คือตุ๊กๆฝรั่งเศสนะ เขาจะจอดรถอยู่ตรงหน้าหอไอเฟลนะ ถ้านักท่องเที่ยวคนใดสนใจนั่ง กลับนั่งเที่ยวได้นะฮะแต่เราไม่ยังไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะ โอเค โอ้ จุดนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากนะ เยอะมากโอเค โอ้ยมีคนขายของมีนักท่องเที่ยวเยอะมากนะเราก็ต้องระวังระวังกันหน่อยนะระวังกระเป๋าหน่อยนะครับผมเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไปที่สะพานข้ามแม่น้ำแซนอีกทีหนึ่งแล้วก็ถ่ายมุมไกลๆของหอไอเฟลนะมันจะสวยได้ภาพเต็มๆนะครับผม โอเคครับ โอ้สะพานสวยๆ ดูนะครับเนี่ยอันนี้เป็นเรือ สวยๆนะนี่ก็จะมี เรือให้นั่งกินอาหารชมวิวประมาณนั้นนะฮะ ภาพตรงนั้นสวย <laughs> จริงๆถ้าจะให้สวยต้องอยู่ตรงนั้นฮะ อยู่กลางถนนนะครับ แต่ต้องเสี่ยงมากนะเพราะรถวิ่งตลอดเนี่ยจะมีคนอยู่ตรงกลางเส้น แยกนะแล้วเขาจะถ่ายกันอยู่ตรงนั้นนะ แต่ว่าต้องเสี่ยงชีวิตหน่อยนะครับถ้าจะได้ภาพสวยคือต้องมาอยู่ตรงกลางนะฮะโอเคงั้นเราจะไปกันแล้วนะโอเคไปโก้ฉากฉากนี้เป็นฉากที่สวยงามมากนะ โอเคเดี๋ยวนะ มันเป็นมุมที่โอ้เราต้องมาอยู่มุมนะถึงจะสวยวิวกว้างๆนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปอยู่ตรงนู้นนะคนจะอยู่ตรงนู้นเยอะมากเดี๋ยวเราจะไปอยู่มุมนู้นนะสวยๆ อ๋อไอเฟลสวยๆอยู่นู่นนะ โอ้ very good สวยงามมากครับ โอ้ สวยฮะสวย ตอนนี้เราอยู่จุดที่เขาจะไปชมวิวนะสวยๆครับ อันนี้เบื้องหลังความสวยงามอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยเขากำลังถ่ายทำกำลังจัดฉากให้ให้คนถ่ายรูป ของไอเฟลกัน เนี่ยสวยงามจริงๆนะ เนี่ย โอ้โหแสงไฟสวยงามนะเราต้องเปิดไฟนะ เหลืองทองนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนนะ หาวิวสวยๆข้างบน วันนี้ สวยงามนะ อืม สวยงามมากครับ very good หอไอเฟลปวดฟันนี่เย็บไม่ยับหรอครับ โอ้เนี่ย beautiful ไหม อลังการงานสร้างนี่ beautiful สวยงามมากครับ แหกเข้าไปฮะแหกไปวิ่งเลย